ก็อยากให้รู้ไว้ว่าไม่ได้มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะครับขับขี่โดยเฉพาะรถเล็กเนี่ยจะต้องระวังเป็นอย่างยิ่งเลยเมื่อไปใกล้ๆกับรถคันใหญ่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้าพาขึ้นโรงพักกันหน่อยดีกว่าพวกคุณปะพาไปดูว่าบนโรงพักเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีทั้งเรื่องของการเสพยาก็ได้เล่นพนันก็ได้จะดื่มจะดริงก็ได้เพราะว่าคนที่ทำคนนั้นเป็นตำรวจ
ครบเลย
มันได้เหรอ
อืม
ก็ก็เล่นการพนันมาตลอดเลยค่ะแต่ก็มีการ ว่ากล่าวไปแล้ว เราก็คิดว่าเขาน่าจะ
จะเกลียด จะรักหน้าร้อนก็สาดด้วยกันได้ เป๊ปซี่สาดหน่อยไหม
แอร์ Carrier ร้อนนี้ฟรีค่าไฟกลับมาแล้วติดต่อตัวแทนจำหน่าย Air Carrier ใกล้บ้านคุณตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมถึง สามสิบ เมษายนศกนี้
รถจะติดไปไหนนี่วันอังคารฮะวันอังคาร
อังคารทั้งทีพลาด เค เอฟ ซี ได้ไงดิวผู้พันวันอังคารสิบชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถึงแปดเมษายนนี้
ลดอุณหภูมิ
สั่งงานด้วยเสียงผ่านมือถือ Carrier Copper สิบเอ็ด
ที่ Shopee
ช็อปสินค้าครบคุ้มที่ Shopee ที่ Shopee ที่ Shopee ส่งเร็วถึงไวทั่วไทยที่ Shopee ที่ Shopee ที่ Shopee ถูกครบคุ้มส่งไวช็อปวันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
ซื้อเลยที่ Shopee
ท้าแดดมั่นใจช่วยทั้งปกป้องและบำรุงด้วย Nivea Super C Plus สูตรใหม่ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วยสามสารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ใหม่ Nivea Super C Plus Nivea is for skin
เล่นเหงื่อซกทั้งวัน เหม็นอับแต่ดูนั่นน้องยังหอมนานอยู่เลยเพราะใช้ดาวนี่มิสทีคที่หอมสองเท่าหอมนานเกินคาดดาวนี่
โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้วแต่น้องเขา
ขออีกสิบเทคได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวยฟองเยอะฟองนุ่มฟูให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินสบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
เวลารู้สึกหมด กำลังใจ เราต้องเติมสิ่งดีๆดื่มนมเปรี้ยวดัชมิล โฟร์ in วัน สูตรใหม่ลดน้ำตาลลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สดชื่นทันใจดื่มได้ทุกวัน
รอนานปะ
นิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยน เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
เขาหน้าไม่มาสาย
ไม่ต้องอ่ะแอร์เอเชีย
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลม
สามสิบสี่ เอช ดี แอป ชวนมาร่วมสนุกกับแคมเปญคิวคิวโหวตแจกใหญ่จัดหนัก น่ารักจัดเต็ม ร่วมโหวตภารกิจคิวคิวจากน้องๆทั้ง เก้า คน ที่ tag team ความสดใส กับพี่ๆผู้ประกาศข่าว และพิธีกรอมรินทร์ทีวี แจกรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทพิเศษ มาชมความน่ารักของน้องๆแบบใกล้ชิดพร้อมรับของรางวัลมากมาย ที่บูธอมรินทร์ทีวี บ้านและสวนแฟร์ Select สองพันยี่สิบห้า ดาวน์โหลด สามสิบสี่ เอช ดี App แล้วมาร่วมสนุกกันตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ มีนาคมนี้
เบลแนะนำเทพไทยมาหลายปี หลายคนใช้แล้วชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองใช้ดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดต่อไปเทพไทยนะคะ
ความสมบูรณ์แบบแบบญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่ดีไซน์ แต่ยังใส่ใจในทุก detail โตชิบะ Japan Origin Craft ที่ดีไซน์ ใส่ใจทุก detail
อย่าแค่ทำความสะอาด ต้องเคลียร์ผิวด้วย Nivea Acne Care Micellar ด้วยสารสกัดจากแมกโนเลีย ลบเมคอัพหมดจดช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว รู้สึกผิวดูใสไกลสิวใน เจ็ด วัน Nivea is for skin แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรแล้วมีความสุข ลูกจะทำมันได้ดี
ใหม่ Foremost Omega Smart Go วัน Plus มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง C และ กอส ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go วัน Plus
สนับสนุนโดย สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ ซี พี Extra ผู้ดำเนินธุรกิจแมคโครโลตัสศูนย์รวมอาหารและสินค้าคุณภาพ แรงเจอร์ แรงใจของผู้ใช้แรงนาน สูตรใหม่ผสมแอลอาร์จีนีน สิบ บาท อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง สิบ ปีซ้อน
เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีได้ยินแล้วตกใจนะครับคุณผู้ชมอุทานแล้วอุทานอีกว่าอุ้ยโรงพักที่ไหนกันเมียตำรวจเนี่ยออกมาแฉเลยนะครับว่าผัวเนี่ยทำงานอยู่นะทั้งเล่นพนันออนไลน์ในเวลาราชการจิบเบียร์ก็ด้วยไอเนี่ยยังไม่เท่าไหร่มันเหมือนแอบทำได้แต่เสพยาไอซ์บนโรงพักนี่มันแปลว่าอะไร
มันผิดกฎหมาย
โอ้โหฟังปุ๊บนี่ผิดตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงรอบนี้เมียออกมาแฉเองเลยเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดได้เลยแต่ว่าอยากจะเตือนกันหน่อยเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยไม่ได้เกิดเฉพาะรถเล็กรถใหญ่อย่างเดียวนะครับรถเล็กกับรถเล็กด้วยกันก็เกิดได้บ่อยแล้วครั้งนี้เป็นมอเตอร์ไซค์กับรถจักรยานฮะสองสาวซ้อนกันมาสองคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไม่รู้อีท่าไหนไปเสยท้ายจักรยานคุณป้าปั่นอยู่ข้างหน้าปรากฏคุณป้าเสียชีวิตส่วนมอเตอร์ไซค์ซ้อนสองกันมาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยครับ
เวลาขับรถเราก็นึกหวั่นๆใจเหมือนกันนะอีกหนึ่งคันค่ะคุณผู้ชมเป็นรถกระบะสีขาวแต่ใจดำเหลือเกิน คนเราคือชนแล้วถ้าไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ค่ะ
ก็แค่อยู่ช่วยเขาก่อน
เออ คือมันเป็นไปได้ เพราะว่าเขาอยู่ในในจุดมืดแล้วมันก็ต่ำแล้วกว่าจะมาเห็นก็คือมันเบรกไม่ทันอยู่แล้ว
มัน ใช่ เป็นไปได้จริงๆ เออแต่
อืม
นะ
ความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นคือพอคุณชนแล้วเหยียบแล้วคุณลงมาดูแล้วอ่ะ
รีบให้การช่วยเหลือ
เออจริงๆนะ
ไอ้ที่หนักมันจะได้เบาลง
อืมไอความไม่ได้ตั้งใจอ่ะมันฟังขึ้นเลยนะคะว่าคุณไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วนี่คุณไม่ได้หนีด้วยคุณช่วยแล้วแต่อันนี้
อืม
อืม
คือพอลงมาดูปั๊บว้ายตายแล้วไม่รู้ไปดีกว่า
ไปต่อ โอ้
ไปเลย
อืม
แล้วถ้าจังหวะที่เขาตัดสินใจไปแล้วหนุ่มคนนี้เป็นอะไรมากกว่านี้ถึงเสียชีวิตขึ้นมาล่ะ
อืมหนักเลยโทษหนักเลย
โอ้ใช่ เออ ไอ้ช่วงเวลาที่คุณไม่ช่วยเขาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นได้อีกเยอะเลยนะ
ค่ะมันเป็นวินาทีชีวิตของคนคนหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมขยับไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุค่ะที่จังหวัดสมุทรปราการมีหนุ่มคนหนึ่งเขาซิ่งรถเก๋งมาปรากฏว่าพอซิ่งมาอยู่ดีๆเนี่ยรถเสียหลักเนี่ยทำให้มีผู้ไม่ได้รับบาดเจ็บถึงแปดรายแต่พอตำรวจมาถึงเขาอ้างว่าที่รถเขาเสียหลักแบบนี้ไม่ได้เมานะแต่ว่ามีรถจักรยานยนต์มาตัดหน้าเขาค่ะทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่รุนแรงนะ
อืม
อืม
ต่อให้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะแต่ว่าคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยโอ้โหเป็นระนาวอ่ะต้องใช้คำนี้
อืม
จริง
ครับ อ่ะ คุณผู้ชมมาต่อกันเรื่องนี้ เตรียมถอนหายใจไว้สัก สิบยี่สิบ รอบนะ เออเอา
เอาไปก่อน
เอาเลยค่ะ
โอ้โห
เออ
เอออ่ะเดี๋ยวมีอาการเหมือนกันนี่แหละฮะ เพราะว่าครั้งนี้เมียเก่าทนไม่ไหวแล้วนะครับ ถูกอดีตคนที่เคยคบหาดูใจกันจะจริงจังด้วยนะ
อืม
เป็นรองผู้กำกับในพื้นที่ของสมุทรปราการฮะ มีพฤติกรรมเนี่ยยักยอกเอาเงินเธอไปครึ่งล้านนะห้าแสนกว่าบาท
โอ้
แอบโอนจากโทรศัพท์มือถือของเธอเนี่ยเข้าบัญชีส่วนตัวนะฮะ และที่สำคัญคือเป็นระดับรองผู้กำกับนะ เล่นพนันออนไลน์ แล้วถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเขาเล่น อ๋อ เขาเอาโทรศัพท์หนูเนี่ยไปเล่นแล้วเปิดมาปุ๊บ
อืม
เอาหน้าจอเว็บพนันค้างอยู่ มีประวัติเสพยาไอซ์ด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าตอนอยู่โรงพักเนี่ยดื่มเบียร์ คือผู้ชายดื่มเบียร์เนี่ยก็ปกติแหละไม่ได้ผิดอะไร
ไม่ใช่เรื่อง
ใช่
หรอกนะแต่ว่าดื่มในเวลาราชการอันนี้ไม่ปกตินะครับ
แปลก
แล้วตัวของฝ่ายหญิงเนี่ยถูกยักยอกเงินไป เท่ากับว่าตอนนี้เธอเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยโดนหลอก ในขณะที่ฝ่ายชายยังลอยหน้าลอยตาเตรียมจะเป็นผู้กำกับแล้วซะด้วย ก็เลยออกมาร้องเรียนกับทนายความครับ นี่เป็นภาพ